เอาเลยนะคะ
เอางี้ละมา
ค่ะอันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบพีเอสสำหรับการทำซีรีส์วายครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
เป็น
รางวัลใหญ่ด้วยชอบ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราเป็นน้องใหม่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจนะคะดีใจตื่นเต้นดีใจธรรมดาค่ะ
แน่นอนดีใจครับ
เรียกว่าหายเหนื่อยไหมคะที่แบบว่ากว่าจะเลี้ยงดูมาได้ขนาดนี้
ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับเพราะว่ากินเก่งครับ
เออ
ต้องทำมาหากินเลี้ยงพวกมันค่ะ
เออยังเรายังไงคะแบบว่าเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบว่า PITBABE ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือต้องบอกว่า ก็ Pit Babe The Series ก็เป็นวายเรื่องแรกของ Change 2561อะนะคะ เราก็เริ่มต้นกันมาแบบ เราก็
ไม่รู้อะไรเลยแล้วกัน
เรียกว่าลองผิดลองถูกแล้วกัน แต่ก็ดีใจค่ะที่สุดท้ายแล้วผลตอบรับกลับมา ทุกคนชอบ ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์ของเรา แล้วก็มีความสุขกับเด็กๆทั้ง 12 คนก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกส่วนเนาะที่ทำให้
ทั้งคนเบื้องหลัง
Pit Babe The Series ประสบความสำเร็จมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่าค่ะคู่หลักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างดีใจไหมคะ
โอ้
ยังไง
ครับผมก็ดีใจครับที่ซีรีส์ของพวกเราเนี่ย ได้เป็นถึงซีรีส์แห่งปี ก็ ดีใจสุดๆไม่มีอะไรจะพูด
คุณไม่ออกเลย
จิกหลังอยู่จิกหลัง
เอาแถวพูดแล้วกัน
ไม่ก็ ดีใจดีใจมากๆนะครับ แล้วก็
ดีใจสองเด้งวันนี้
เอ
เพราะว่าวันนี้เขาได้
อใช่ double
แต่พอไม่เอานะไม่เอานะ
<laughs> เป็นนางงามสองตำแหน่ง
เป็นซีรีส์แห่งปีแล้วก็ นักแสดงยอดนิยมนะครับ แล้วก็ Pit Babe 2เนี่ยกำลังจะมาเร็วๆนี้ทุกคนที่รอคอยเนี่ยบอกเลยว่า
อืม
มาหนักแน่แล้วยังแซ่บเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัว และนอกจากนั้นเรายังมีโปรเจกต์อื่นๆที่กำลังจะมาด้วยนะครับผม
ครับ
อันแสดงว่าเร็วๆนี้เราจะเปิดกล้องแล้วใช่ไหม PITBABE 2
ใช่ค่ะ
เริ่ม
ใช่ครับ
อ่า
จะเริ่มละ
เรียกได้ว่าเราจะได้แบบต้นปีหน้าเราจะรับชมความสนุกแบบเต็มอิ่มหรือเปล่า
อืม
ก็
เราจะเริ่มต้นกับ Boy Journey ก่อนนะคะ เพราะว่าจาก Pit Babe 1ตอนนั้นเราก็มี Boy Journey 1 อันนี้เราก็จะมี Boy Journey ก่อนจะเป็นรายการที่จะพาพวกเรา 12 คนไปร่วมสนุกกัน แล้วก็จะนำส่งไปสู่ Pit Babe 2 ค่ะ ส่วน Pit Babe 1 ตอนนี้ก็มีการไป ทำเป็น Pit Babe The Movie
เรา re-edit เป็น movie ครับ
Re-edit
หวังว่าทุกๆคนก็น่าจะชอบใจใครที่แบบคิดถึงนะครับ ความทรงจำเมื่อความประทับใจเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วก็กลับมาร่วมรำลึกกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครบรอบ1ปีเหมือนกันครับ Pit Babe First Anniversary ครับ Level Up คราวนี้เราก็จะกลับมาในวันที่ ตรงกับวันที่เรา First Premiere ครับ 17 November นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งของน้องๆทั้ง 12 คน
Level Up ค่ะ
Level Up ทุกอย่างมันจะต้องถูก
Level up
up ขึ้น น้องๆก็ต้องเก่งขึ้นด้วย <laughs> ต้องซ้อมหนักมาก
<laughs> เหมือนบอกอะไรนะพ่อ
บอกเลยซ้อมหนักมากครับ
เราคอมมิตไว้ต่อหน้าสื่อ
แล้วก็ และโชว์ทุกอย่างใหม่หมดครับ
อ่า
งั้นขอถามหน่อย Pit Babe 2เนี่ยมันจะมีอะไรที่เราสามารถคาดเดาได้ไหมโดยเฉพาะคุณโทนี่
เอ้ยเอ้ย
อ้าวเจาะจงเจอนี่
โทนี่
บอกเลย
ว่า
เดาไม่ได้
มันจะมีทิศทางไหนที่แบบว่าแบบที่ชาวเน็ตได้แบบคาดเดากันแล้วพอได้ไหมคะ
แอบ spoil นิดหน่อยได้ ตัวละครทุกตัวก็ต้องเติบโต
ตัวละครที่หายไปก็จะกลับมา
ชีวิตคู่
แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ๆ มาเพิ่มด้วย
ใช่ รวมไปถึงชีวิตคู่มันก็ต้อง มีกระทบกระทั่งมีปัญหา มีรักมี
โอ้โห
โอ้โห
ทะเลาะมี
แรงมาก
มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะมีเลิกรา
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
คู่ไหนนะ
อันนี้ก็ spoil ใหญ่แล้วครับ
<laughs> อาจจะบอกไว้
เพิ่นเราทำ Club Friday The Series มาเยอะไงครับเราเข้าใจเนาะชีวิตคู่เนาะก็มีหลายคู่ด้วยไม่รู้เนี่ยคู่ไหนน่ะ
อ่า แต่สุดท้ายจะไม่มีการหักมุมใช่ไหมคะ
จะรักกันต่อเลย อะไรนะครับ
สุดท้ายจะไม่มีการหักมุม
อาจจะหักตั้งแต่
เออ
EP แรกก็ได้
เออ
คือถามมากไม่ได้ เพราะว่าฉายาค่ายเชน251คือแก้วมังกร แค่วันเนี้ยเม็ดมาตลอด ปล่อยทีเดียว3ของขวัญเลยนะ
อ่ะงั้นสุดท้ายนะคะให้ฝากหน่อยกับแฟนๆนะคะ
เดียดค่ะ
พี่พาเวลดีกว่ามา
พอเลย พอเลย
พี่พาเวลดีกว่า อยากดูคนร้องไห้ไหม
ฮะไม่ร้องแล้ว
อยากดูคนร้องไห้ไหม
ครับก็ยังไงฝาก Pit Babe The Series ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมีซีซั่น2ก็ฝากอันนั้นด้วย แล้วBoys Journey นะครับ Pit Babe The Movie แล้วก็ Pit Babe First Anniversary Level Up Presented by Intuit ครับผม
First anniversary level up presented by Intuit.
ฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรา
มาถ่ายรูป พร้อมกัน
กล้องนี้นะคะภาพนิ่งนะคะหนึ่งสองสาม